สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอลเล่คลิปนี้แอดมินจะพาทุกคนมาดูความปังของชัชชุอรโมกศรีของเรากันอีกเช่นเคยครับ กับการร่วมเล่นลีกญี่ปุ่น กับการร่วมเล่นให้กับทีมฮิเมจิเป็นฤดูกาลที่ 2 ในครั้งนี้ของเธอ ซึ่งต้องบอกเลยว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม แล้วล่าสุดในนัดที่ผ่านมาทีมฮิเมจิก็สามารถสร้าง ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้หลายๆ คนทึ่งเลยครับ ที่สามารถเอาชนะทีมเดนโซ ซึ่งก่อนหน้านี้ทีมเดนโซยังไม่พ่ายทีมไหนเลย แต่มาพ่ายให้กับฮิเมจิเป็นครั้งแรก ก็ถือว่าเป็นความแข็งแกร่งของฮิเมจิจริง ๆ ที่ไม่ธรรมดาเลยครับสำหรับลีกญี่ปุ่นตอนนี้ คลิปนี้แอดมินจะพาทุกคนมาดูความปังของชัชชุอรโมกศรีของเรา ที่สามารถช่วยทีมได้อย่างยอดเยี่ยม และก็ได้รับการอวยยศจาก FIVB เป็นที่เรียบร้อย โดย FIVB ได้มีการทำแต้มของชัชชุอรลงเพจ แล้วก็มีการบอกว่าเป็นการแข่งขันสุดยิ่งใหญ่ ระหว่างฮิเมจิกับเดนโซ กับการที่เดนโซแพ้เป็นครั้งแรกของฤดูกาลอิโนอุเอะชัชชุอรโมกศรีและทานากะนำการรุกที่ทรงพลัง ในขณะที่การป้องกันโดดเด่นของโมนิก้าทุกคนมีการผนึกชัยชนะของทีมทำให้ทีมคว้าชัยชนะนั่นเองครับ นี่แหละครับถือว่าเป็นความยอดเยี่ยมจริงๆ ที่ FIVB เห็นแมตช์นี้แล้วถึงกับต้องเอาลงเพจเลยครับ แล้วก็มีการอวยยศสาวไทยของเราก็คือชัชชุอรโมกศรีหนึ่งในผู้เล่นยอดเยี่ยมของทีมฮิเมจิ ที่มีส่วนสำคัญที่ทำให้ทีมชนะในครั้งนี้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆครับ ที่แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนถึงศักยภาพของสาวไทยของเรายอดเยี่ยมจริงๆครับ